ชวนมาต้มสมุนไพรหญ้าหนวดแมวกันจ้า
ร้อน จะทานให้ดูมันร้อนทุกอย่างกินได้ อ้าวล้างผ่านน้ำเฉยๆอย่างเงี้ย ผ่านไปเลยลงไปเลยเต็มที่ แล้วเราก็จะพักไว้สักครู่หนึ่ง หนึ่งนะคะวิธีที่หนึ่ง ต้มเป็นชาใส่อย่างนี้เลยค่ะ นะคะ ใส่ตามจำนวนที่เต็มเนี่ยค่ะ แล้วก็เอาน้ำร้อนเท แล้วก็ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งแล้วก็มารินทานเทน้ำนะคะตามจำนวนที่เราอยากได้เลยแต่ก็คิดว่าเหมือนต้มน้ำธรรมดาถุง เขาเรียกกระดาษใช่ไหมคะแล้วก็เอาหญ้าหนวดแมวใส่ไปกาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอาไว้สำหรับต้มแพ็คเรียบร้อยแล้วโยนลงไปเลย นะคะปิดฝาแล้วก็กด พอน้ำเริ่มเดือด พอน้ำทิ้งไว้สักครู่หนึ่งก็ใช้ได้แล้วค่ะ เพราะการนี้จะเดือดเร็วมากที่ชอบการนี้เพราะเดือดเร็วมากหรือวิธีวิธีง่ายสุดเลยคนที่มีความพยายามสูงคือใส่แก้วแล้วก็กดน้ำกิน เริ่มร้อนเริ่มออกสีแล้วค่ะเริ่มร้อนจากเดี๋ยวทานได้ละสีอ่อนๆนะคะแต่ว่ามองตรงนี้มันสีเดียวเดือดแล้วนะคะปุ๊บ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 เลยแล้วไอความร้อน ก็จะไปดึงปลั๊กค่ะออกก่อนเพราะว่าเขาดีดแล้ว แล้วเราก็จะปล่อยให้อย่างนี้ทานได้ในเวลาน้ำที่มันเริ่มมีสีออกจางๆนิดๆเนี่ยอันนี้กำลังอร่อยแต่ว่าปล่อยทิ้งไว้ก็จะมีสีเข้มขึ้นนะคะ เห็นสีอ่อนๆแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวให้ดูสีอ่อนๆนี่สีอ่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ยก็ทานได้เลยนะคะยาฤทธิ์ยาเริ่มออกแล้ว
ในแต่ละภาคก็จะพูดไม่เหมือนกันอันนี้ก็คือหญ้าหนวดแมวนะคะหรือว่าอีตุดงบางลักป่าพยับเมฆ สามารถเอามารักษาทางเดิน ปัสสาวะรักษานิ่วลดกรดยูริกแล้วก็ล้างสารพิษ
ไม่ควรดื่มต่อเนื่องระยะยาวนะคะให้ดื่ม หนึ่งถึงสี่ อาทิตย์แล้วก็หยุดสักสามวันเจ็ดวันแล้วก็เริ่มใหม่ได้ค่ะสมุนไพรตัวนี้นะคะมีคุณอนันต์เยอะแยะเลยค่ะสรรพคุณก็มากมายนะคะหาดูได้ตาม Google หนังสือทั่วไปนะคะจะมีบอกไว้ในสารระบบนะคะแต่ว่าตอนนี้คืออยากแนะนำว่าเอ้ยเรามามาทานนี้เพื่อล้างสารพิษบางอย่างที่เรากินกันเยอะแยะเนี่ยออกไปบ้างก็ดีนะคะ
เช้านี้ก็ตามนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เปรมอยากให้ลองทดลองทาน สมุนไพรนะคะที่ไม่มีอันตราย